สวัสดีครับเข้าครัววัยกลางคนวันนี้นะฮะเรามานำเสนอเมนูข้าวผัดมันกุ้งวันนี้เสิร์ฟเป็นพิเศษกับ
ครับ กุ้งผัดกระเทียมแล้วก็ไข่ข้น
เรามาแนะนำส่วนผสมพร้อมกับบอกวิธีทำเลยดีกว่ามา
อ่าฮะตัวข้าวผัดมันกุ้งเราก็จะผัดคล้ายๆข้าวผัดน้ำพริกนะวันนี้
งั้นก็จะเป็นผัดแบบเปียกนิดนึง
ใช่ก็จะมีตัวกระเทียมกับหอมแดง
อ่า
แล้วก็มีตัวพริกขี้หนูนะครับผัดลงไปมีมันกุ้งผัดกับข้าวแล้วก็โรยด้วยต้นหอมหน่อยนึง
อ่า โอเค
อ่าฮะ
แล้วก็มีกุ้งกระเทียมก็กุ้งก็ผัดกับกระเทียมธรรมดาครับปรุงรสน้ำปลา แล้วก็สุดท้ายก็มีไข่ข้น
อ่าฮะ ครับก็จะมี special ทำเป็นไข่แบบทอร์เนโดหน่อยนึง
แบบให้มันดูมีแบบ
ให้มันดูสวยงาม
อยากใครอยากลง IG นะ Facebook ไปอวดเพื่อนนะคนขี้อวดก็อย่างนี้
ฮะ ซึ่ง จริงๆมันก็คือไข่ข้นนั่นแหละ
<laughs> ประมาณนี้ฮะ
ครับผม
ก็ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
ให้มันมี texture เวลาเคี้ยวหน่อยฮะแล้วก็ซอยไม่ต้องละเอียดมาก
ใช่ ใช่ อันนี้คือแบ่งสำหรับทำสองอย่างคือสำหรับผัดกับกุ้งด้วย
ส่วน ใช่ใช่คือข้าวผัดเราใส่ถ้าใส่กระเทียมเยอะขนาดนี้ไปเราก็แรงมานิดนึง
ฮะ
นะฮะไม่ต้องละเอียดมากเอาให้มันแบบ เพราะเดี๋ยวเราไปผัดแล้วเราจะทำให้มัน crunchy เนาะ
อืม
มีต้นหอม พริกเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเผ็ดตายห่า
สัก15 เม็ดพอ เอาไปกูเป็นมึงไม่เท่ากันสินะ โอเคก็ประมาณนี้ก็กุ้งกระเทียมเนาะ ทำเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราเข้ามาประกอบร่างกันทีหลัง
ใช่
กระทะ
ด้วยไอเดียเดิมก็คือคุมความสุขของกุ้ง
กระเทียมซึ่งกุ้งเนี่ยเราจะไม่ปรุงเยอะอยู่แล้วมันมีข้าวผัดมันมีรสชาติอยู่แล้วเนาะ
อ่าฮะ
แล้วกุ้งก็มีรสชาติเราใช้น้ำปลากับเกลือนิดหน่อยก็พอ แบบมีเปลือกเนาะ ใส่เราไปก่อน คือเราจะผัดพร้อมกันสองอย่างเลยด้วยความนะคิงมากง่ายของผมเองอะ อันนี้แบบไม่มีเปลือก แล้วพอเป็นอาหารทะเลเนี่ยน้ำปลานิดนึงเพิ่มกลิ่นก็ได้ นิดหน่อย เนี่ยกุ้งเนี่ยสีมันจะเนี่ย มันจะดูเกรียมๆไอเดียเดิมนะฮะกุ้งเนี่ยทั้งกุ้งทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ยเราคุมความสุกด้วยกัน คลุกแยกเพราะฉะนั้นก็ง่ายๆฮะไม่ต้องกลัวอะไรสุกเกินไม่ต้องกลัวอะไรสุกน้อยเนี่ยฮะง่ายสุดด้วยการคลุกมันแยก แต่เนี้ยที่เราใช้กระทะเดิมเนี่ยมันมีน้ำมันจากกุ้งอะไรอยู่ มันทำให้มีกลิ่นมีรสชาติอยู่ อ่ะพอได้ที่แล้วเก็บแยกไว้ก่อน เช่นเดิม ซึ่งนี่ช้อนเดียวก็อยู่นะ
เออ
ช้อนใหญ่ใช่
ซึ่งน้ำมันเยอะอ่ะ
เอาน้ำเพิ่มอีกหน่อยนะ
อืม
โอเค ข้าวตามลงไป เดี๋ยวปรุงรสด้วยอะไรซีอิ๊วเกลือดี
ซีอิ๊วนิดหน่อย
อันนี้รอบนี้ใช้ซีอิ๊วแล้วกัน ซีอิ๊วก็ได้ไม่ผิดกติกา
แล้วถ้าชิมแล้วยังไม่เค็มก็เติมเกลือนิดหน่อย
เนี่ยได้ละ โอเคพอสุกได้ที่ ทีนี้เราก็ประกอบมันกลับเข้าไป พริกและต้นหอม
แล้วก็กระเทียมเราลงไปพร้อมกันได้เลย
นี่ฮะทุกอย่างก็จะสุกพอดีสวยงาม โอเคได้ เอาที่ โอเคทีนี้เราแบ่งส่วนนี้เก็บแยกไว้ก่อนเนาะ
อือฮึ
มาเรื่องใหญ่ของเราละไข่ทอร์เนโด
อืม
ไข่ทอร์เนโดนะฮะ เป็นความหาเรื่องหาทำแบบหนึ่ง กระทะร้อนก่อน น้ำมันประมาณนึงเลยแหละ เพราะว่าถ้าน้ำมันไม่เคลือบนะฮะทีนี้จะเดือดร้อนเราใช้ไข่2ฟอง ผสมซีอิ๊วอะไรตามปกตินี่แหละ เหมือนไข่เจียวเลย เกลือก็ได้
แต่มันต้องเป็นกระทะเทฟลอนนะฮะ
สำคัญเลยนี่เทฟลอนร้อนหรือยังร้อนหรือยัง
เริ่ม
ร้อนแล้ว
อืม
พอร้อนแล้วหรี่ไฟ <laughs> ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เร่งไฟกลับคืนมา ทีนี้หรี่ไฟเลยฮะ บีบมันเข้าหากัน แล้วล็อกมือไว้นิ่งๆแล้วก็ค่อยๆหมุน
อ่ะโอเคเรียบร้อยฮะ
มา เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ก็มีอันนึงไข่ทอร์เนโดอันนี้ก็เป็นไข่ข้น ซึ่งก็เกิดจากไข่ทอร์เนโดที่ทำไม่สำเร็จนะฮะพอเราไม่ได้ส่งเราก็ยีมัน <laughs> แล้วก็
ครับแล้วก็โปะลงไปได้เลย
เสิร์ฟได้เลย <laughs> โปะข้าวก็ได้โปะนี้ก็ได้ประมาณนี้ชิมกันดีกว่า
อ่าฮะ มาครับ
อ้าวเสียมช้อนส้อมไม่ใช้ทำไมใช้เล็กอ่ะ
กูแพ้กุ้งไง กินนิดหน่อย
ก็เลย อ๋อนิด <laughs> โถ
แบบเล็กๆก็พอ
โอเคได้จัดไป เริ่มจากข้าวกับไข่ก่อนนะฮะ
ไข่ข้นเลย
นุ่ม ไข่เขานั่งก็นุ่มนะก็ไข่ทอร์เนโดก็ประมาณนี้อยู่แล้วมันก็คือไข่ข้นนั่นแหละ ส่วนว่ากันด้วยกุ้งต่อ
ข้าวเผ็ด
ข้าวเผ็ดใช่ ก็มีกลิ่นกระเทียมอะไรนะ
เค็มมัน
ซึ่งเรากินกับน้ำปลาพริกก็ได้แต่ว่าอันนี้เราใส่พริกลงไปแล้ว แล้วแต่คนชอบถ้าแบบอยากให้คิกก็มีน้ำอะไรนะ
น้ำปลาพริกน้ำปลามะนาวได้หมด
ได้หมดเลย ส่วนกุ้งก็สุกพอดีไม่มีปัญหา
พอเราแยกทำขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ ถ้ายังสุกเกินอีกก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงละ
ผมกินเค็มเติมหน่อยไหม
ไม่เป็นไรครับ ผมกินแค่นี้
เนาะ คุณกินสองจานเลยเหรอได้
ฮะ
<laughs> ก็ง่ายๆ ถ้าทำให้มันสวย ก็เนี่ยเอาไข่ ทอร์นาโด กุ้งก็ไม่ต้องปอกแต่ถ้าอยากกินง่ายอันนู้นฮะ
ครับ
ทำก็ง่ายกุ้งก็กินง่าย แล้วแต่ถนัดลองทำดูนะครับ
ครับผม
ครับเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็จบแล้วนะครับวันนี้เมนูที่ทำไป ก็มีคอมเมนต์อะไรติชม บอกเราได้นะฮะชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเราสำหรับเมนูถัดไปครับ ถ้ามีเมนูไหนที่อยากทำหรือว่าสงสัยในเมนูไหนที่เราทำก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ สามารถติดต่อเราผ่านทางอีเมลได้หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอก็ได้ครับสำหรับวันนี้ ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับพบกันโอกาสหน้า